มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อบอย อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ภูเขา งานของเขาคือดูแลฝูงแกะ ทุกวันเขาจะพาแกะไปกินหญ้าบนเนินเขา แต่เขารู้สึกเบื่อหน่าย เพราะไม่มีอะไรสนุกสนุกเลย บอยจึงคิดเล่นสนุก เขาตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านตกใจและรีบวิ่งขึ้นมาพร้อมอาวุธเพื่อช่วย แต่พอถึงที่นั่น พวกเขากลับพบว่าไม่มีหมาป่าเลย บอยหัวเราะชอบใจ วันต่อมาบอยรู้สึกสนุกที่เห็นชาวบ้านตกใจ เขาจึงทำแบบเดิมอีกครั้ง หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านรีบวิ่งขึ้นมาอีก แต่ก็พบว่าโดนหลอกเหมือนเดิม พวกเขาเริ่มไม่พอใจและบอกทิมว่าอย่าทำอีก วันต่อมาขณะที่บอยกำลังเฝ้าแกะอยู่ หมาป่าตัวใหญ่ก็มาปรากฏตัว มันพุ่งเข้าหาฝูงแกะ บอยตกใจสุดขีดและตะโกนดังลั่น ช่วยด้วย หมาป่ามาจริงๆ บอยร้องตะโกนสุดเสียง แต่คราวนี้ไม่มีชาวบ้านคนไหนเชื่อ ทุกคนคิดว่าเขาโกหกอีก พวกเขายังคงทำงานของตัวเอง ทิมพยายามตะโกนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีใครมาช่วย สุดท้ายหมาป่าก็กินแกะไปจนหมด บอยเสียใจมาก เขารู้ว่าเป็นความผิดของเขาเองที่เคยโกหก ชาวบ้านสอนบอยว่าถ้าเราโกหกบ่อยๆ สุดท้ายจะไม่มีใครเชื่อเรา แม้เราจะพูดความจริงก็ตาม ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้ช่อง NST Cartoon Kid Club ด้วยนะคะ